ขา
ขาคน เอาข้างนี้ด้วย ขานี้ลูกขานี้ ขาข้างนี้ด้วย อ้าวเรียบร้อยไปเต้นกับพี่เลย ไปเต้นเลย
ขอหน่อยพี่ขอหน่อย
พี่ขอหน่อย
ขอหน่อย พี่แบ่งกันนะ
แบ่งกันแบ่งกัน
เอาร้องเพลงเกียวร้องเพลง ลูกเอาผักเลย เกียวร้องเพลง เอ้ยหนักหรอ
ดูดา
ตื่นแล้วครับ นอนกับลุงกับป้าทั้งสองคนเลยนะ
ซื้อปุ๋ยแท้มาหน่อยละ น้องที่ซื้อปุ๋ยแท้มาลองละตอนที่ปัญญาคือ จำไม่ได้แล้ว เก่งมากหล่อจริง
หล่อจริง
เอ้ยกับพี่หน่อยกับพี่หน่อยปาลีนีน่ามาแล้ว
พี่เป็นอะไรบ้างอาจารย์ถามเลยนะ พี่หายหรือยังถามพี่สิ ฮะ
ลาวา
ลาวาอยู่ไหนครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
พี่มาเล่นของ
มันสว่างหรือยัง
เขาวางแล้ว ไปเล่นสนามเด็กเล่นได้ไหม
มันเปียกลูก
เปียกลูกฝนตกมันเปียก
มันไปไม่ได้ตอนเย็นค่อยได้ ฝนตกทั้งคืนเลย มันเป็นน้ำ
พาไปดูหน่อย
มันไปดูไม่ได้มันเปียกมันมีน้ำ
พาไปดูก่อนแป๊บเดียวหนูไม่รู้หนูไม่เห็น หนูไม่รู้ว่ามีเพลง โอ๊ยจำไม่ได้แล้วว่าเพลงเก่าที่หนูร้องเพลงอ่ะ จำไม่ได้แล้วจ้ะ
ทำไมจ๊ะ
เอาเพลงใหม่เลยเอ็นดูนู่นหน่อย
อ่ะ เกียวเอ็นดูหน่อยยังไงลูกเอ็นดูนู่นหน่อย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอานะ ระวังพาน้องตกบันไดนะลูก
โอเคเดี๋ยวป้าไม่ไหลสด
เอ็นดูโตเกียวกับนาริตะหน่อย
ป้าไหลสดได้เลย
ระวังค่ะระวังหนูจับน้องด้วย
ป้าไหลสดได้ไหมหนูจะโชว์ FC ว่า
โอ้ยถ่ายคลิปก็โชว์ FC ได้ค่ะ
ไม่ได้ ว่าป้าลงช่องไหน FC ก็ไม่เห็นบทสิ
เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะป้าไม่ลงไปนี่ทุกคนเขาก็ไม่เห็นสิ ป้าไลฟ์สดเลย
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ
ว่ามานี่
ไปไหนครับ มันเปียกครับมันเปียกให้จ๋าไปดูก่อนว่ามันเปียกไหมนะ
มา
มันเปียกนะครับ
ไปดูหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูนะว่ามันเปียกไหมอ่ะไม่เปียก เปียกไม่เปียกแล้ว
มันเปียกมันเปียกลูกมันเปียก
ไม่เปียก นั้นไม่เปียกไม่ต้องกลัว โอ๊ยพี่ตอมันเปียกลงมามัน
นาริตาระวังมันจะเลื่อนลูกขึ้นมา เกี่ยวมาเกี่ยวมา เกี่ยวมาหาป้า
คือไม่เปียก
มา
เกี่ยวมา
มันจะเลื่อนเด้อ
ไม่เปียก
เปียกครับ
ตัวมันเปียกเลย
นาริตามันเปียกได้น่ะนะ
คือมันไม่เปียก
มามามา ฝนตกพี่น้อง
เล่นได้อยู่หนูจะซ้อมวิ่ง
น้องก็ว่าไปน้องหัวมันเปียก
มา ป้าอัว ทำไมวันนั้นเล่นได้
มันเปียกค่ะมันเปียก
ป้าไม่เปียก
ครับ
ไม่เปียกอ่ะพี่มาเล่น
เปียก
ได้ครับ
เกี่ยวมาหาป้าลูกมา
โตเกียวมาโตเกียวมาจะให้ตาลงมาเช็ดให้ ให้ตาลงมาเช็ดให้
น้องใหญ่มันเลื่อนลูก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเกียวไม่ต้องกลัวเกียวไม่ต้องกลัวลงมาเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวไปเล่นก่อน
ลงมาได้ลงมาได้ ระวังรถนะเกียร์นะเดี๋ยว
ระวังนะระวังนะ ริตาจับมือน้องสิลูก
มันไม่เล่น
โอ้ย
ตาลงมาเช็ดให้
ตื่นเช้าตื่นมาบ่ได้ไปโรงเรียน
อันนี้สนามก่อน เล่นก่อน ไม่ตาลงห้ามาเช็ด
อุ้ยเสียงใคร เสียงป้าแอนขึ้นตื่นแต่สาวหน้ามารับบ่ค่ะ
มา
เสีย
ตาลงมาเช็ด
เสียป้าแอนมารับไปนอนด้วย ไปไหม
ไม่
เออ
เราเหมือนแล้วพอไปบ่ได้อยู่คนว่าอยู่นี่
ล็อก บ่ล็อกบ่ได้เนาะ
ล็อกทางเทิงก็ได้แต่เอากุญแจมาเอาบ่ได้
ขาใน
แล้วจะไปเอากุญแจฟังมือบ่
มันติดขาเหรอ
เปียก
เอาบ่ได้เจ้าล็อกตั้งห้องนอนเจ้าบ่ได้
ไปดูดิ
นี่แหม่
ไปดูขาดิ
เอา
ดูขาดิ
ว่าเรากลับมา